สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเตาเฮ็งรวยดี รุ่น พันสองร้อย ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับ ลูกค้าอำนาจเจริญนะครับ สั่งจัดส่งวันเสาร์นะครับ ตัวนี้นะครับได้สิบกระสอบกุ้งนะครับ ก็ สองพัน อ่า สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าสนใจสามารถสั่งจองได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อหนาหน่อยนะครับ จะเป็นท่อ นะครับหนาประมาณ เก้าจุดหก มิลนะครับผม ไส้ภายในนะครับก็มีตะแกรงมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่สั่งไปนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ใช้เวลาเผาหนึ่งวันใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของ เตาเฮงรวยดีนะครับ ช่างรองสยของเรานะครับ เรามีหมวกนะครับ มีถาดน้ำมันให้นะครับ แล้วก็สามารถเผาระบบน้ำมันได้เลยนะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับที่เรากำลังนะครับพาไปดูตัวใหญ่นิดนึงครับผม ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นเผาระบบฟืนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษระบบฟืนนะครับ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ยี่สิบกระสอบนะครับ รุ่น สองพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นท่อ นะครับหนาเหมือนกันครับก็มีอะไรให้นะครับ มีถาดน้ำมันให้ มี ตะแกรงให้ มีหมวกให้นะครับ อันนี้ สามารถเผาได้สองระบบนะครับ ได้ทั้งน้ำมันนะครับ ได้ทั้งฟืนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเตาถ่านนะครับ อยากจะปรึกษาโทรหาช่างสยได้ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด กับเตาเฮงรวยดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ